วาทะคำคมโจโฉ โจโฉ ผู้นำวุยก๊ก เป็นผู้ปกครองที่ปราดเปรื่อง เป็นอัจฉริยบุคคลด้านการทหาร มีบารมีหาที่เปรียบมิได้ ปฏิบัติต่อผู้ใต้บังคับบัญชาดุจครอบครัวของตัว นับได้ว่าเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในบรรดาผู้นำทั้งสามก๊ก ซึ่งวาทะคำคมของโจโฉ มีดังนี้ 1. ข้าพระเจ้ายอมทรยศโลก ดีกว่าให้โลกทรยศข้าพระเจ้า 2. อันธรรมดาว่าสงครามจะหมายเอาชนะฝ่ายเดียวไม่ได้ ต้องแพ้บ้างชนะบ้าง 3. แม้เห็นว่าการใหญ่ก็ทำให้ใหญ่ ประมาณการน้อยก็ทำแต่น้อย 4. มิตรภาพในสงครามเป็นเรื่องอันตราย ทว่ามันทำให้สงครามมีรสชาติขึ้น 5. คนฉลาดที่สุดมักซ่อนในรูปคนโง่ คนแข็งแกร่งที่สุดมักซ่อนในรูปคนอ่อนแอ คนคิดลึกซึ้งที่สุด มักซ่อนคมในฝัก คนประเภทเดียวที่เจ้าไว้ใจได้คือคนตาย 6. หากชาติบ้านเมืองขาดข้าสักคน ไม่รู้จะมีกี่คนตั้งตนเป็นฮ่องเต้ จะมีกี่คนตั้งตนเป็นอ๋อง 7. ความสำเร็จของหนึ่งขุนพลวางอยู่บนโครงกระดูกนับหมื่น 8. เมื่อต้นบอนไซหยุดเติบโต ท่านก็รู้ว่ามันตายแล้ว 9. ไม่มีสิ่งใดในโลกที่เป็นไปไม่ได้ หากผลประโยชน์สูงพอ 10. บางครั้งใช้พู่กันฆ่าคนเป็นการง่ายกว่าการใช้อาวุธหลายเท่า 11. ถ้าอยากทำงานใหญ่ก็ต้องรู้จักยึดมั่นและปล่อยวาง 12. อ้ายหาชาติไม่ มันมาเจรจาลำเลิกกูชนี้หาความยำเกรงมิได้ โจโฉด่าเตียวสง 13. หลังจบเกม ทั้งขุนและเบี้ยถูกเก็บในกล่องเดียวกัน 14. คนคำนวณมิสู้ฟ้าลิขิต 15. อย่าถืออารมณ์เป็นใหญ่ เพราะอารมณ์จะบดบังปัญญาเรา 16. ผู้มีปัญญาคาดการสิ่งใดก็รู้จักที่หนัก ที่เบา ที่เสีย ที่ได้ ยักย้ายถ่ายเทมิให้ผู้ใดล่วงรู้ถึง 17. โลกนี้ไม่เคยมีกองทัพไหน รบ100 ครั้ง ชนะ100 ครั้ง 18. ไม่มีคือมี มีคือไม่มี นี่แหละหลักพิชัยยุทธ 19. คนรู้จักค่อยๆจากลา เหมือนใบไม้ร่วงตามลม 20. ความทุกข์ของข้าท่านไม่ได้ว่าจะรู้ ใครเล่าจะรู้ใจข้า ใครบ้างที่รู้ใจเรา ผู้ใดบ้างที่รู้ใจเรา 21 นกน้อย ใดจะรู้จิตใจพญาครุฑ 22 อิทธิพลขันทีไม่ได้แข็งแกร่งขึ้นได้ในวันเดียว ต้องมิอาจตัดรากถอนโคนได้ในวันเดียวเช่นกัน 23 ต่อให้พวกท่านร้องไห้จนถึงเช้า น้ำตาท่วมพื้น น้ำตาจะฆ่าตั๋งโต๊ะได้หรือ 24 ดีชั่วปะปน คนมีหลากหลาย ระหว่างธรรมะและอธรรม ไม่ใช่สิ่งที่วัดกันอย่างฉาบฉวย ผิวเผิน 25 กฎที่ข้าตั้งเอง แต่กลับผิดซะเอง แล้วใครจะนับถือ 26 เพราะอะไรเท้าของเราส่วนใหญ่ จึงขาวกว่ามือและหน้าเสียอีก เพราะมันถูกซ่อนอยู่ไง ชื่นชอบหรือไม่ชอบ วาทคำคมโจโฉ ร่วมแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ขอบคุณครับ